สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้จะพาไปกินชูชิโร่นะจ๊ะ โอ้ เสียงข่อยเจ็บคอพี่น้อง ข่อยก็สิเว้าเสียงบ่ค่อยอันนี้ปานใดเด้อ ก็จะพาพี่น้องมาอันเบิ่งสายพาน เฮาอยากกินหยังเฮาก็หยิบหยิบหยิบจ้า มันสิมานำตามสายพานนี่แหละ ชูชิโร่มันสิมีจานสี่สิบ จานหกสิบ จานหนึ่งร้อย ปรากฏมันก็ไม่แพงนะราคานี้ แต่ว่าพอหยิบกินหยิบกินแล้วมันบ่อิ่มจักเที่ยพี่น้องเอ้ย อันรวมทั้งเบิดอะจานกองท่วมหัว มึงเนี่ย อันนี้ของข่อยเด้อนี่ <laughs> ข่อยกินเป็นอยู่อันเดียว อันที่จริงกินบ่เป็นนำหมู่เขาดอกจ้า ลูกสาว ลูกสาวมักนี่ มักคัก อันของดิบๆนี่ลูกสาวข่อยนี่ เบิ่งแหน่ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง อันนี้ของพ่อเพิ่น <laughs> พ่อก็บ่กินดิบคือกัน บัดนี้นี่ลูกสองคนพากันกินว่าซั่นนี่ เออ พี่น้องนี่ก็อันนี้ก็ของข้อยนะจ๊ะ แค่อีแค่นี้ล่ะจ้ะสิกิน คนเป็นแม่กินส่ำนี้ เพราะว่าข้อยกินนำเขาบ่เป็นพี่น้อง มันเจมีแต่อันดิบๆ ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่ไหว ไม่ไหว แต่ว่าลูกสาวฉันนี่มักแฮง เบิ่งแหน่ แต่ละจานพี่น้องเอ้ย ดิบๆทั้งนั้นจ้ะ แต่ละอย่าง แต่ละอย่างนี่ เบิ่งแหน่ กองหน้านี่ กองอยู่ข้างหน้านี่ จานที่กินแล้วเด้อเนี่ย อันนี้จะเป็นขนมหวาน ขนมหวานของญี่ปุ่นล่ะ คล้ายๆไข่อิหยังล่ะสักอย่าง โอ๊ย ข้อยก็กินบ่เป็นนำ อันสิพาเพิ่นไปเพราะว่าเพิ่นสอบพี่น้อง เพิ่นสอบกลางภาคแล้ว พากันเครียดหลาย ก็เลยแบบ อืม คลายเครียด คลายเครียด ก็เลยพาไปกิน พอได้สัญญาไว้แล้วเดะ หลังสอบสิพาไปกิน ก็เลยได้พาไป มันก็พากันเฮ็ดคะแนนได้เต็มที่ ถ้าได้เฮ็ดได้คะแนนแบบ อันได้เต็มได้เต็มจั่งซี้สิพาไปกิน นางก็พากันว่าซั่นนี่พี่น้องพู้นน่ะ ว่าแต่ละคนเบิ่งแหน่เอ้า สองพี่น้องสู้กันบ่พู้นน่ะ จานกองท่วมหัว <laughs> ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดให้แหน่จ้า เบิ่งแหน่ กองท่วมหัวอีหลี